สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านมาพบกับเจ้ารถ Muscle Car Mustang นั่นเองรถสัญชาติอเมริกันแท้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาบอกว่า Mustang 2.3 Ecoboost เรามีรถพร้อมรับได้ทันทีนะคะ 2 สี 2 คัน และก็ 2 ออปชั่นด้วยค่ะ แล้วเราก็ยังมี 5.0 GT ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอฟังกันนะคะทุกท่านนะคะสำหรับเจ้า Mustang นะคะ ต้องพูดเลยนะคะว่ามันคือรถ Muscle Car นะคะที่เป็นทรงเหลี่ยมนะคะ เกิดมาเมื่อปี 1964 นะคะ แล้วก็มียอดขายถล่มทลายมาโดยตลอดนะคะ และก็ยังเป็นรถที่ มีภาพยนตร์นำไปสร้างนะคะ หลายๆเรื่องเลยยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เปิดตัวใหม่ๆนะคะ หนังเรื่องแรกที่นำเจ้า Mustang ไปเข้าฉากนั่นก็คือ 007 นั่นเองค่ะทุกท่านนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็สำหรับตัว Mustang นะคะ ในเรื่องของความเป็น Muscle Car ของเขา ถือว่าออกแบบมาเป็นรถ pony car นะคะ pony car ก็คือรถที่เป็นทั้งสปอร์ตนะคะ แล้วก็เป็นรถทั้ง compact car รถอเนกประสงค์นะคะที่ขับขี่ได้สนุกสนานรูปทรงโฉบเฉี่ยวนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะสำหรับ 2 คันนี้คือ 2.3 Ecoboost นั่นเองค่ะ ลงมาได้เลยจ้านะคะ หลายคน อ่ะมาดูเครื่อง Ecoboost กันนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าไอตัวเครื่อง Ecoboost เนี่ยมันดียังไงโอ้ช่วยเปิดเครื่องหน่อย นะคะ Ecoboost เนี่ยมันคือรถนะคะที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Ford นะคะที่เขาผลิตคิดค้นมานะคะ เป็นรถที่จุ CC น้อยนะคะ ความจุ CC น้อย รีดพลังม้าได้ทะลักนะคะ และตัวนี้คือ Ecoboost ก็ต้องพูดเลยนะคะ ว่าการออกแบบตัวเครื่องยนต์ที่เป็น Ecoboost มาเนี่ย มันจะทำให้หนึ่งนะคะ แรงม้าแรงนะคะ CC น้อย และข้อดีในบ้านเราเวลาเอาเข้ามานะคะ CC น้อยภาษีมันก็จะถูกภาซีซี 2,300 ซีซีนะคะ แต่ตัวนี้รีดแรงม้าได้ถึง 310 แรงม้า มาจากเทคโนโลยีของ Ecoboost Ecoboost อย่างที่พูดไปนะคะ มันคือรถที่ใส่ซีซีน้อยนะคะ แต่ระเบิดแรงม้าได้สูงนะคะ แต่ในเรื่องความแรงคือจุใจและ maintenance ก็จะถูกนะคะ ก็ถือว่าในเรื่องของประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าจากสเปคการใช้งานนะคะ สเปคการใช้งานของเขา Mustang เนี่ย กินน้ำมันเพียงแค่ประมาณ 4 บาทขอโทษนะคะ 4 กิโลต่อ 1 ลิตรนะคะ 14 กิโลต่อ 1 ลิตร แต่จากการใช้งานจริงที่เอกเคยใช้มาสำหรับ 2.3 Ecoboost จะตกการกินน้ำมันตกอยู่ประมาณ 8-10 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราขับนะคะเดี๋ยวชมใกล้ๆค่ะ นี่เลยค่ะนะคะ เอาละค่ะ นี่คือห้องเครื่องเนาะอ่ะปิดเลยค่ะคุณโอ๊ นะณตอนนี้นะคะก็นี่เลยค่ะ ถ้า 2.3 Ecoboost นะคะ เราก็จะมีเป็นสี 2023 ทั้งคู่ นี่คือส้มนะคะ เป็นส้ม 2023 ที่มีรถพร้อมรับได้ทันทีด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,990,000 บาทนะคะ และดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 690,000 ออกรถได้ทันทีอ่ะชมสีใกล้ๆค่ะ นะ และนี่ก็คือเป็นสีส้มนะคะ และเราก็จะมีสีแดงนะคะ สีแดงเนี่ยจะมี 2 คันนะคะ มีจอดที่โคราชอีก 1 คัน แต่คันสีแดงเนี่ยจะมีเป็นออปชั่นพิเศษนะคะ นั่นก็คือมีเบาะ Recaro เบาะรถแข่งนะคะ พร้อมกับตัวระบบช่วงล่างไฟฟ้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะคะ ก็คือต้องพูดก่อนเลยนะคะว่ารถ muscle car เนี่ยมันเป็นขวัญใจของ หลายหลายคนเลยก็เชื่อเลยค่ะว่าหลายคนมากนะคะ ขับไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนเหลียวมอง muscle car ความหมายของเขาคือกล้ามเนื้อนะ คือความหมายเขาก็คือเหมือนกล้ามเนื้ออันนี้มีกล้ามไหม <laughs> นะคะก็ต้องพูดก่อนนะคะว่า มันการออกแบบมาเนี่ยเขาบอกว่าทำให้มันดูมีพละพลังนะคะคำว่า muscle car คือกล้ามเนื้อนะมันก็คือเหมือนรถนะคะที่แบบว่าออกแบบมามีทรงมีความเป็นพลังดูความแข็งแกร่งนะคะดูแบบ ลายเส้นต่างๆนะคะคือชัดสวยงามนะคะแล้วก็บ่งบอกถึงความมี กำลังนั่นเองค่ะนะคะนั่นคือรถ muscle car นะคะที่หลายๆคนอยากจะครอบครองนะคะวันนี้มีพร้อมส่งมอบทันทีค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาชมภายในกันแต่ก่อนที่จะพาชมภายในเดี๋ยวเราขอบอกท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนะคะสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้นะเตรียมตัวพบกันค่ะกับ AEY Auto นะคะที่เราจะยกกองทัพรถนำเข้าหรู ไปบุกกันถึงที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีวันที่ 1 ถึง 7 สิงหานี้นะคะ พบกันได้ค่ะกับกองทัพรถนำเข้าหรูจุกๆกันเลยค่ะ 8 คันนะคะ ทุกท่านนะคะ เตรียมตัวพบกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาชมกันก่อนเนาะอ่ะชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงชมรอบคันแล้วเดี๋ยวเอจะพาชมภายในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับรถคันนี้อ่ะชมเลย ขอทิชชู่พี่หน่อยดิ เป็นไง สวยไหมอ่ะ แล้ววันนี้จะอัปเดตกันด้วยนะคะ กับรถสปอร์ตนะคะ ที่ AEY Auto Import ของเรามีพร้อมส่งมอบได้ทันทีนอกจาก 2 คันนี้ เดี๋ยวเอจะพาไปอัปเดตกันด้วยนะคะ ตอนท้ายนะคะค่ะ เอาละค่ะ เรามาชมกันเลยค่ะ เมื่อคู่นี้บอกผิดไปนิดนึงนะคะ ที่เอบอกว่า Eco Boost นะคะ มาจากเทคโนโลยีดาวโรนะคะ ผิดนะคะ เมื่อกี้พูดผิดนะคะ เป็นเทคโนโลยีนะคะ downsize นะคะ ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ มาชมกันเลยนะคะ ภายในนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีส้มนะคะ ออปชั่นข้างในนะคะ ก็นี่เลยค่ะเป็น standard เนาะ มีปรับโหมดปรับท่อเหมือนกันหมดนะคะ ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพาชมข้างในนะคะ แต่เดี๋ยวพาไปชมกับคันแดงละกันเนาะเอาละค่ะ นี่คือคันสีส้มนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ แล้วเราพาไปชมกับคันสีแดงกันนะคะ ทุกท่านใครมาสวัสดีนะคะ ทักทายนะ ทักทายทักทาย อย่าลืมนะพี่น้องชาวภาคใต้เตรียมตัวพบกันนะคะสำหรับในงานที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี 1 ถึง 7 สิงหาคมนะคะ เตรียมตัวพบกับเอตัวเป็นๆได้เลยนะคะสำหรับในงานนะคะ แต่เอไม่ได้อยู่ทุกวันแล้วก็เอเข้าบูธคือช่วงเย็นนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ คือที่มีพิเศษนั่นก็คือเบาะนะคะ เป็นเบาะนักแข่งนะคะ เบาะ Recaro นั่นเอง เบาะ Recaro เนี่ยมันดียังไงนะเบาะคำว่าเบาะ Recaro ก็คือเบาะนักแข่งก็คือหมายถึงว่าเวลาเราขับขี่อย่างเงี้ยนะคะ ขับด้วยความเร็วนะ เวลาขับด้วยความเร็วคือเบาะเนี่ยมันจะกระชับตัวนะคะ อันดับแรกนะคะ เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยโอ้ยใช้ความเร็วสูงนะเข้าโค้งเข้าโค้งนะ นอกจากหลังติดเบาะแล้วนะคะ ตัวยังไม่หลุดจากเบาะเลยนะ เพราะว่ามันกระชับตัวนั่นเองค่ะสำหรับตัวเบาะ Recaro แล้ว Mustang เนี่ยคือมันมีดีตรงที่ว่ามันเป็นรถ2ประตูนะคะที่ไม่เห็นแก่ตัวนะ ดูข้างหลังค่ะ คือมันสามารถนั่งข้างหลังได้ด้วยนะคะ เวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยสามารถพกพานะคะ เอาเพื่อนนั่งไปได้นะคะ เพื่อนนั่งไปได้ด้วยนะคะ หรือมีลูกน้อยนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งไปกับเราได้ หรือจะเก็บสัมภาระเพิ่มเติม สมมติว่าไปกัน2คนนะคะ ไปกับแฟนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรกันน่ารักน่ารักเนี่ย แล้วก็สัมภาระเยอะเนาะ ก็เอาของวางตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ตัวนี้นะคะมันจะเป็น 2.3L นะคะ High Performance นะคะ ซึ่งจะมาด้วยเครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียง B&O นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่า เครื่องเสียงเนี่ยเพราะพริ้งมากนะ เพราะไพเราะเพราะพริ้งมากนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีโหมดการขับขี่ โหมดการขับขี่อาจจะต้องมาดูทางนี้เนาะ คันนี้นะคะ นอกจากว่าจะมีเป็นออปชันพิเศษคือเบาะ Recaro แล้วนะคะ ยังมีช่วงล่างไฟฟ้า ซึ่งช่วงล่างไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ มันจะเขียนตรงนี้นะคะ มันจะมีรูปโช้คนะคะ ตรงคำว่า normal นะคะตัวช่วงล่างไฟฟ้าทำงานยังไงนะ ตัวช่วงล่างไฟฟ้านี่จะทำงานตามโหมดการขับขี่นะคะ ก็คือจะปรับเองอัตโนมัตินะคะ เราไม่สามารถปรับได้ อย่างเช่นว่าถ้าเราขับรถแบบ normal นะคะ ทั่วไปนะคะ ช่วงล่างเขาก็จะปรับให้มีความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงล่างเขาก็จะปรับให้แข็งขึ้นนะคะ เพื่อให้มีการเกาะถนนได้ดีมากขึ้น นี่ก็คือช่วงล่างไฟฟ้าสำหรับตัวเบาะ Recaro อย่างเดียวเนี่ย ถ้าซื้อมาติดต่างหากเนี่ยไม่สามารถติดได้ บอกก่อนนะเบาะ Recaro อย่างเดียวเนี่ยประมาณ 200,000 กว่านะ ช่วงล่างไฟฟ้านะคะ ก็อีกประมาณแสนกว่าบาทนะคะ ถือว่าเป็นออปชั่นพิเศษนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่เอาคันนี้นะคะ 2 อย่างรวมกันเนี่ยราคาพิเศษเลยนะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะว่าโหมดการขับขี่นะคะ ว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะดูหน้าจอค่ะ นี่ก็คือโหมด normal นะ normal ก็คือขับขี่ปกติทั่วไปนะ แล้วก็จะมีโหมด sport นะคะ ก็จะเปลี่ยนเลยค่ะ หน้าจอเห็นไหมว่าจะเปลี่ยนเลยนะคะ นี่คือโหมด sport นะคะ ที่เราสามารถเอาไปขับซิ่งได้เนาะ นะคะ แล้วก็เป็น racetrack นะคะ ก็คือโหมดสนามแข่งนั่นเองนะคะ อันนี้สนามแข่งทางตรงเนาะ ราคานะคะ แล้วก็โหมด drag นะตัวนี้นะคะก็จะเป็นโหมด สนามแข่งอีกเช่นกันนะคะ ก็คือ จำไม่ได้ว่ามันทางตรงหรือทางแบบทางเลี้ยวอะเนาะ แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นโหมดนะคะ Snow Wave นะคะ ก็คือโหมดที่ถ้าเป็นเมืองนอกก็คือถนนที่มันเป็นหิมะนะคะ ก็จะป้องกันการลื่นนะคะ แล้วก็ลดความแรงของตัวเครื่องยนต์ลงนะคะ เพื่อให้ รถเนี่ยไม่เขาเรียกว่า คือกลัวว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถนนลื่นเดี๋ยวมันจะเอาไม่อยู่นะคะ ก็คือลดความแรงของรถลงนะคะ แต่ถ้าบ้านเราเหมาะใช้สำหรับถนนที่เปียกน้ำหรือว่าฝนตกหรือถนนลื่นนั่นเองค่ะทุกท่าน และข้อสำคัญที่เอ๋ชอบมากนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็น นี่นะคะปรับท่อได้นะคะ จะเป็นexhaust mode นะคะ อันนี้นะคะก็คือถ้ากรณีกดตรงนี้นะคะ จะเงียบเลยเห็นไหมว่าเงียบเลยนะ Quiet นะคะก็คือเงียบนะคะก็คือกรณีที่เราขับขี่เงี้ยอ่ะนะสมมุติว่า มีเมียเนาะมีเมียนอนอยู่ แล้วเราก็หนีเมียออกมา เรากลัวขับสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเมียตื่นเดี๋ยวเมียได้ยินนะ เราก็กดปุ่มนี้ให้มันเงียบแล้วสตาร์ทเนาะ เมียก็ไม่รู้นะว่าเราออกไปเที่ยวเขาเรียกโหมดหนีเมียเที่ยวนั่นเองนะคะสำหรับโหมดนี้นะคะ แล้วพอออกไปข้างนอกปุ๊บเนาะไปเจอสาวๆอ่ะเจอสาวๆนะถ้า normal นะเสียงมันก็ธรรมดาไปนะ เราสปอร์ตก็ยังธรรมดาไป นี่เลยค่ะ Rat-Tag ไปเลยนะตัวนี้นะคะ คือเวลาขับเนี่ยเสียงเนี่ยมันก็จะกระเฮิม นะเสียงก็จะกระเฮิมกระเฮิมเสร็จปุ๊บคือออกจากบ้านเนี่ยเราต้องการไม่ให้เมียเห็นเนาะแต่ถ้าเราออกไปข้างนอกปุ๊บเราไปเจอสาวๆเราต้องการให้สาวๆเห็น เราก็ใช้เสียงเรียกสาวๆเลยค่ะ อ้าว เห็นไหม แนะนำดีไหมคะท่านผู้ชาย นะคะนี่เลยค่ะนะคะก็จะมีโหมดการขับขี่นะคะ หลากหลายเลยเนาะ นะคะนี่เลยค่ะ เอาละค่ะทีนี้ ชมไปภายในไปแล้วเนาะหอมปากหอมคอนะคะ เราไปชมกันนะคะต่อเลยค่ะอ่ะมาเดี๋ยวดับเครื่องนิดนึงนะ คือข้างในเนี่ยออปชันหลักๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบออปชันแบบลูกเล่นแบบ อีกหลากหลายเหมือนกันนะคะ ก็เล็กๆ น้อยๆเนาะ 2.3 Ecoboost นะคะ ก็จะมาด้วย เนี่ยนะคะสปอยเลอร์หลัง แล้วเรายังมี 5.0 GT ด้วยนะคะ เป็นสีม่วงดำนะคะ เป็นม่วงใหม่นะคะ รถ ถึงท่าเรือแล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ มีพร้อมรับได้ทันที 2.3 นะ สีส้ม และก็สีแดง ถ้า 5.0 นะคะ มีพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ก็ จะเป็นสีม่วงดำเป็นสีใหม่นะคะ ทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะ โลโก้ม้านะ และเอ๋ชอบไฟท้ายของ Mustang มากเลยอะเนี่ย มันเป็นตัว C สวย นะคะ และแม็กนะคะ แม็กก็ลายนี้เลย สวยมาก นะคะ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะคะ ทุกท่านเอาละค่ะ เดี๋ยวเราอัปเดตกันนะคะ ก็ พาชมต่อเนาะสำหรับตัวรถสปอร์ตนะที่เรามีพร้อมส่งมอบได้ทันที แล้วก็ คร่าวๆเลยนะคะ รถที่เราจะนำไปโชว์ที่สุราษฎร์นะคะ วันที่ 1-7 นี้นะคะเซ็นทรัลนะคะ เตรียมตัวพบกันนั่นก็คือจะมีเจ้า Mustang นะ และนี่ค่ะ เจ้าปีศาจปลากระเบนนะคะ Corvette Stingray C8 นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ รถ muscle car นะ เรามีพร้อมส่งมอบได้ทันที เนี่ยค่ะก็คือเมื่อกี้ Mustang Corvette Stingray C8 นะคะ มีทั้งตัว coupe และตัว Convertible พร้อมกับนี่เลยค่ะ รถหายากนะคะ Ferrari F8 นะคะ รถคันนี้เป็นรถปี 21 นะคะ จด 22 แล้วก็รถวิ่งไปเพียงแค่ 3,000 กิโลเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงก็ทักมาได้นะคะ ราคาสำหรับคันนี้ อยู่ที่ 29,990,000 หรือ 30 ล้านมีทอน 10,000 บาทนะคะ ทุกท่านนะคะ รถที่มันเป็นรุ่นที่หายากมากๆ ตอนนี้จอดอยู่ที่นี่แล้วนะ ท่านใดสนใจทักมา และข้อสำคัญ วันนี้เรามีรถมือ 2 คุณภาพมาฝากขายอีกคันหนึ่งคือ Audi R8 นะ รอชมกันค่ะ รถแค่ปีเดียวนะ รอชมกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์ให้ชมนะคะสำหรับ Audi นะคะ และนี่ค่ะก็จะเป็นสปอร์ตสายหรู นั่นก็คือเจ้าชายกบนะคะ Porsche Carrera นะคะ แต่ว่าจะเป็นมือ 2 ทั้งคู่นะคะแล้วเราก็จะมีป้ายแดงนะคะ เป็น Targa นะคะเป็น GT เป็น Targa ตัว 4S นะคะ สีแดงจอดอยู่ท่าเรือด้วยนั่นคือป้ายแดงนะคะ รถมาถึงแล้วนะคะ ทุกท่านใครสนใจก็ทักมาสำหรับ 2 คันนี้เป็นมือ 2 คันนี้เป็น Carrera S ปี 2019 นะคะราคาจะอยู่ที่ 11,590,000 บาทนะคะ วิ่งไปอยู่ที่ 13,000 กว่ากิโล และคันนี้นะคะก็จะเป็นรถ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ Carrera S เช่นกันนะคะ เป็นปี 20 รถวิ่งไปอยู่ที่ 90,000 กว่ากิโลนะคะ คันนี้เป็นรถศูนย์ AH นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 12,790,000 บาทค่ะนะคะ รถซุปเปอร์คาร์ สปอร์ต muscle car มีพร้อมส่งมอบค่ะนะคะ เอาละค่ะทีนี้เมื่อครู่นี้เราพูดไปแล้วเนาะรถที่เราจะพาไปชมไปจอดโชว์กันนะคะ ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์นะคะ ก็จะมี Mustang Corvette VX 300 เอาผาดนะคะ แน่นอนที่สุดยังไงก็ต้องเอาไปนะ เอาผาดนะคะ แล้วก็จะเป็นโฟกนะคะ อันนี้ก็คือมาใหม่ล่าสุดเอกก็เชื่อว่าหลายคนยังไม่เห็นเนาะก็เดี๋ยวพาไปให้ชมกันถึงที่เลยนะคะ ID Buzz ค่ะ แล้วก็รถพลังงานไฟฟ้า 100% นะคะ Mustang นะคะ Mach E นะคะ รถ SUV และเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Mustang นั่นเอง แต่ไม่ทิ้งความแรงของพลังม้านะคะ แล้วก็คงจะมีเป็น Bentayga Bentayga ไปไหน อ๋อนี่เลยค่ะนู้นเลยค่ะนะคะที่จะเอาไปนะคะมีเบนเทก้านะคะแล้วก็เบน G 400ไปดูใกล้ๆเลยค่ะนะคะเพราะว่าทางใต้เนี่ยเอเชื่อเลยนะคะว่า ความนิยมนะคะในเรื่องของรถ SUV ค่อนข้างสูงเราก็เลยจะขนรถ SUV ไปให้เลือกเลยนะเลือกได้ตามใจชอบเลยใครชอบแบบไหนก็คือแบบนั้นเลยนะคะสองคันนี้เราคือรถเนี่ยแทบจะทุกคันเอมีรีวิวไว้หมดแล้วนะใครสนใจก็ทักมานะคะอันนี้ Panamera นะคะ Exclusive นะคะตัวช่วงยาวนะคะไม่ได้เอาไปแต่ว่าก็มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีและคันนี้ Flying Spur นะคะ Mulliner แท้ออปชั่นแน่นๆ จุกๆมีรถพร้อมรับได้ทันทีเช่นกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจบกันที่ Mustang ค่ะ ท่านใดสนใจนะโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ 086-668-1999 02-587-4666 และ add ไลน์ @AEY Auto Showroom ของเรานะคะอยู่ที่แยกใกล้ๆแยกมินบุรีนะคะสาขากรุงเทพและสาขาที่โคราชนะคะก็จะมี อยู่ที่ถนนมิตรภาพเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชมีทั้ง Mustang มีทั้ง Corvette มีทั้ง Alphard มี G400 แล้วก็ Mark E ก็มีโชว์นะคะทุกท่านใครสนใจทักทายกันมาได้เลยค่ะก่อนจบการนะเดี๋ยวเอพาทุกท่านชมเดี๋ยวให้ช่างกล้องแผ่นไปและเอขอไปตอบแฟนคลับหน่อยใครมาทักทายใครถามอะไรมายังไม่ได้ตอบโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเอาละค่ะ เตรียมตัวพบกันนะแฟนคลับภาคใต้ทั้งหลายเตรียมตัวพบกันค่ะ แฟนคลับใครมาบ้าง เดี๋ยวขอตอบในเพจก่อนนะ อีกประมาณไม่เกิน1 ชั่วโมงเดี๋ยวพบกับคุณเอ๋ที่ช่องคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะคะวันนี้จะทำอาหารเลี้ยงลูกค้ากันค่ะ คุณพนิติสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคุณสำเริงสวยงามค่ะขอบคุณค่ะคุณหนึ่งหาดใหญ่สวัสดีค่ะคุณลวิตาสวัสดีค่ะคุณต้อมเสียงมันมากณัฐกิจคุณณัฐกิจรายการรถดีรถสวยมาเร็วค่ะคุณต้นสวัสดีครับคุณเอสวัสดีค่ะคุณต้นเนาะ คุณซีพาพารถสวยค่ะสวัสดีค่ะคุณไก่สวัสดีค่ะปิยนุชสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนคุณมาสโต on earth ว้าว oh my gosh นะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ TikTok ใครมาบ้าง ไปกันหมดยัง เอาละค่ะสวัสดีทุกคนค่ะไม่ได้ตอบใครอย่าว่ากันเนอะ บ๊ายบาย